จะได้ดูคอนเสิร์ตของที่ ไม่รู้ว่าปั่นหรืออะไรนะ
เฮโยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ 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 ก็มาหลังจากหายไปนานก็มาสรุปความเสียหายงานนี้ดีกว่า ก็รู้สึกอกหักนิดนึง ไม่นิดอะรู้สึกอกหักกับหลักพิมพ์มากๆเลย ก็ยอมใจกับคนที่เขาแบบไปต่อคิวตั้งแต่ตีสองอะคือแบบเราไม่ไหว <laughs> เราไม่ไหวจริง มันเช้าไป เราว่าเราไปวันแรกละไปเช้านะ เพราะเราไม่รู้เรื่องที่เขาแบบไปต่อคิวกันตั้งแต่ว่าตีสองอะไม่รู้ว่ามีคิวจริงหรือเปล่าแบบก็เช้าเกิน ขนาดเราแบบไปประมาณเก้าโมง เพื่อนเราไปต่อคิวให้ตั้งแต่ว่าเก้าโมง เราไปถึงเกือบสิบโมงอะ เพื่อนเรายังได้ประมาณคิวที่สามร้อยเจ็ดสิบกว่า <laughs> แล้วก็เนี่ยคือคนที่คิวสามร้อยเจ็ดสิบกว่าก็เนี่ยเหลือแค่เนี้ยแทบไม่ได้อะไรกับมันเลยฮะ ก็นั่นแหละ ก็อกหักกับรักพิมพ์ไปอะว่าเราก็อยากจะเก็บบางเรื่องให้มันครบ แต่ว่าก็เสียใจนิดนึงที่แบบมันไม่มีหนังสือที่เราต้องการอะเราขนาดเราไปเช้าแล้วนะ งานเปิดสิบโมงเราแบบไปสิบโมงเลยนะ เอาวะช่างมันเถอะนะครับ ก็สำหรับรักพิมพ์นะครับ ที่เราไปโดนมาก็มีเรื่อง เอ่อ ขบวนการนักสืบกำมะลอนะสำหรับคนที่แนะนำมานะครับ ผมซื้อมาแล้วนะ ก็ขอบคุณที่แนะนำนะครับ ก็ซื้อมาลองก่อนแล้วกัน มันมีสามเล่ม แต่ซื้อมาลองก่อนสองเล่มแล้วกันว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไง ก็ขอบคุณที่แนะนำมานะครับ ก็โอเคสำหรับรักพิมพ์เล่มต่อไปเป็นซากุระโวรู้สึกเกมนี้เป็นมังงะจากเกมปะอันนี้เพราะว่าเพื่อนซื้อก็เลยซื้อตามมาแค่นั้นนะ ส่วนอันนี้เป็นแฟนสาวหนึ่งร้อยคน คือในงานอะเราได้แค่เล่มหนึ่งเว้ย อันเนี้ยเราฝากเพื่อนซื้อจากข้างนอกแล้วเพื่อนเอามาให้ สรุปก็คือในงานเราได้แค่เล่มหนึ่ง ในงานมีเล่มสี่นะ แต่ว่าตอนที่เราเข้าไปอ่ะมันเหลือเล่มหนึ่ง เราจะตามเล่มสอง คราวนี้เราขาดเล่มสอง ก็เลยแบบ ใกล้ละ ดองไว้ก่อน เหลือเล่มสอง เราค่อยมานั่งอ่านทีเดียว แค่นี้เองอ่ะ เราพิมพ์เราได้มาแค่นี้อ่ะ หรือมันมีอีกว่าเราไม่ได้หยิบออกมา มีปะ ไม่น่ามีแล้ว นั่นแหละ เราพิมพ์เราก็ได้มาแค่นี้อ่ะ เสียใจอ่ะ เอาไว้งานหน้าก็ได้ แต่ว่าถ้างานหน้าต่อแถวตีสอง <laughs> เราก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ไปอยู่แล้วนะ <laughs> เช้าเกิน ถ้าไปก็คงแบบ มีแค่วิญญาณเราไปอย่างเดียว วิญญาณง่วง โอเค โอเค เออ แล้วก็ยังมีต่ออยู่ก็คือว่าเป็นในเน็ต เอ้ย ของค่ายเน็ตนะครับ แล้วก็ค่ายอื่นเราไปมาแล้วนะ เราไปมาทุกบูธแหละ แต่ว่าไม่ ไม่ได้มีโดนเลย ฟีนิกซ์เราก็ไป แต่ว่าฟีนิกซ์เรื่องที่เราอยากได้อะ มันไม่ได้มีขายวันนั้นอะ เราก็เลยไม่ได้ซื้อ เพราะฟีนิกซ์รู้สึกวันแรกที่ลงขายส่วนมากจะเป็นนิยาย แต่ว่าเรื่องที่แบบอยากได้จริงๆของฟีนิกซ์คือเรื่องเนี้ย คือที่เราบอกว่าเราไปโดนป้ายยามาในงานครั้งที่แล้วอะแล้วก็จะไปตามหาก็คือมันไม่มีมัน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 ไม่มีขายพอดีก็เลยแบบอ่ะรอดตัวไปไม่ได้โดนฟินิกเลยสักเล่มโอเคต่อไปเป็นเน็ตนะครับมีเรื่องที่โดนเป็นเรื่อง ปฏิบัติทุยปฏิบัติปฏิบัติการบ้านทุย ปฏิบัติการลับบ้านโยซากุระนะครับก็ เป็นอีกเรื่องนึงมังงะเรื่องนึงซีรีส์นึงที่เรารู้สึกว่ามันก็สนุกมากๆนะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยอ่านก็อยากให้ไปลองดูแต่ว่าเรื่องนี้ ผมรู้สึกว่าเออแป๊บนึง อึ๊บโอ๊ยรู้สึกว่าตัวหนังสือมันค่อนข้างที่จะเยอะไปไม่นิดอ่ะคือตัวหนังสือในแต่ละหน้านี่คือแบบเยอะมากที่เขาอธิบายอ่ะเป็นมังงะที่ตัวหนังสือเยอะสุดๆที่แต่ละหน้านี่คือรายละเอียดคือรายละเอียดตัวอักษรนี่แน่นทุกหน้า <laughs> แต่เป็นสำหรับเราคือมันแบบเราชอบครอบครัวนี้มันมันมันสนุกดีแต่อาจจะแบบเออ เหนื่อยอ่านหน่อยนิดนึงไม่นิดอ่ะ ก็เป็นอีกซีรีส์นึงที่เราบอกว่าติดตามอยู่นะเรื่องนี้สนุกมากๆสำหรับเรา โอเคครับต่อมาเป็นสงครามเลือดอสูรเป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่รู้สึกว่ามันมัน มันสนุกดีมันมันมากสำหรับเราตามมาห้าเล่มแล้วตอนนี้รู้สึกว่าช่วงหลังๆนี้ออกเร็วมากเลยนะหรือผมคิดไปเองวะรู้สึกว่าช่วงสาม สี่ ห้านี่คือแบบออกรัวๆรู้สึกว่าแป๊บๆซื้อทุกเดือนซื้อทุกเดือนเลยรู้สึกได้อะอันเนี้ย <laughs> แล้วก็เล่มสี่เพิ่งอ่านจบไปเล่มห้ามาแล้วอะไรเนี่ยเร็วมาก แล้วก็อันนี้ เป็นยอดชายในจิโกนะครับก็เล่มที่สองเล่มหนึ่งสนุกมากเรื่องนี้ผมก็เลยตามเล่มสองมาเพราะว่ารู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันสนุกมันสนุกดีมันสนุกมากๆเลยนะก็ใครอยากอยากหาการ์ตูน แนวห้าห้าปั่นๆแล้วก็รู้สึกว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจก็อยากให้ไปลองติดตามดูนะครับผม โอเคไปจบแล้วสำหรับเน็ต ส่วนนี้เป็น รู้สึกว่าเป็นไฮไลท์สำหรับเรานิดนึงนะเพราะว่าเราไม่เคยซื้อหนังสือ จำพัดเก็บไว้เลยสักเล่มหนึ่ง ก็ เป็นครั้งแรกที่ซื้อมาเก็บแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เคยอ่านจำแบบนี้ด้วยแบบเป็นรูปเล่มอ่ะอันนี้เราไปซื้อมาจากคูนิยานะเพราะว่าเรา <laughs> เฟลในงานก็เลยแบบไปเดิน kinokuniya ต่อทั้ง เอ่อ centralworld แล้วก็ของ emqurtiar ป่ะวะ น่าจะใช่แหละ emqurtiar หลังจากที่เราอ่านไปแบบคร่าวๆนะเปิดดูอ่ะ อันนี้เป็น Weekly Jump เล่มที่เอ่อเล่มที่สิบหกวันที่สี่เดือนสี่นะครับผมที่ซื้อมาตรงๆอ่ะเนื้อหาเราจริงๆอ่ะคือเราซื้อ ปกหลังเว้ยเราซื้อเพราะปกหลังเลยอ่ะ <laughs> แค่ตามเกมเฉยๆก็เลยแบบว่าชอบสองตัวละครนี้เฉยๆไม่ไม่เฉยๆอ่ะคือชอบมากก็เลยซื้อมาเพราะว่าสองตัวละครนี้เห็นปุ๊บคือแบบไม่คิดแล้วซื้อก่อนเลยแล้วก็เนื้อหาข้างในรู้สึกว่าจะเป็นเรื่องของนั่นแหละเรื่องของในจามที่ลงอยู่ทุกวันนะครับที่เราอ่านอ่านกันนี่แหละทั้งบูบล็อกเอยเอ้ยเชื่อบูบ็อกวะเออบูบ็อกแหละที่ทำคลิปรีวิวไปแล้วก็วิชวอตด้วยก็มี มีอะไรอีกวะโยซากุระด้วยก็เช่นกันนะครับก็ มีเรื่องอะไรอีกอันนี้เป็นบูบ็อก นะครับแล้วก็มีอะไรอีกอะ ปฏิบัติการบ้านปฏิบัติบานบานบ้าน ปฏิบัติการบ้านรับทุยปฏิบัติการลับบ้านโยซากุระนั่นเอง แล้วก็มีอีกเรื่องนึงที่เราแบบว่ารู้สึกว่าเอ้ยเชี่ย เรื่องไหนอ่ะหาไม่เจออ๋อแล้วก็มี อีกเรื่องนึงเป็นซากาโมโตะเดย์นะซึ่งนี้เราติดตามมากแล้วก็ชอบ character เรื่องนี้มากสนุกเหมือนกันสนุกมากด้วยแล้วก็โฆษณาของ Spy Family ไหนอะเรื่องไหนวะหาไม่เจอคนหนึ่งนะเราหาก่อน อ๋อนี่ไงเจอแล้ว เรื่อง March ใช่ปะ March ใช่ไหมเออ March แหละเรารู้สึกว่าลายเส้นช่วงแบบว่าตอนล่าสุดนี่คือแบบเรารู้สึกว่าลายเส้นมันแบบ มันสวยขึ้นเยอะเลยอะ <laughs> ลายเส้นมันเริ่มแบบว่าน่าสนใจขึ้นเยอะเลยจากที่เราแบบว่า เราไม่เคยอ่านเรื่องเนี้ยรู้สึกว่าเริ่มอยากอ่านขึ้นมาทันทีคือเรื่องเป็นอย่างนี้ เราอะซื้อมาร์ทมาสามเล่มตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วอะซื้อมาสามเล่มแล้วก็ซื้อมาดองไว้ตอนแต่ตอนนั้นก็คือว่ามีคนแนะนำมาว่าเรื่องนี้มันสนุกมากมันคล้ายๆกับเอ่อวันพันแมนที่แบบพระเอกเก่งผมก็ซื้อมาเพราะว่ามีคนบอกว่าสนุกก็เลยซื้อเลยแล้วก็ซื้อมาดองไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วไม่ได้อ่านแม้แต่เล่มเดียวจนถึงไปซื้อเนี่ยซื้อจำเล่มนี้แล้วมาเปิดดูปุ๊บแล้วรู้ว่าเฮ้ยมังงะเล่มนี้เอ้ยเรื่องนี้มันเหมือนที่เราเคยซื้อมานี่นะแล้วก็ไม่ได้อ่านสรุปก็เห็นเห็นภาพในเรื่องก็เลยลองไปไล่อ่านที่ดองไว้สามเล่มดูแบบเพิ่งได้แกะจากเซลล์มาอ่านเลยแบบไม่นานเนี่ยคือเรื่องนี้มันสนุกมากหลังจากที่เราอ่านจบแล้วอ่ะ เออสำหรับใครที่ยังไม่ลองนะสำหรับมารู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันก็สนุกมากแล้วก็ เป็นอีกเรื่องที่เรียกว่าไอ้เล่มที่เหลือต่อจากนี้รู้สึกมันจะมีเล่มอะไรนะสี่ห้าหกเจ็ดอ่ะเรามีโอกาสเราคงโดนแน่ๆไม่ไม่ สิ้นเดือนนี้ก็น่าจะโดนแล้วทั้งเล่มที่เหลือน่าจะโดนทั้งหมดทุกเล่มโดนป้ายยาทั้งลายเส้นในซีรีส์จัมป์แล้วก็เนื้อเรื่องในที่เราไปซื้อมาดองสามเล่มนี่คือแบบอ๋อ คงโดนแน่ๆมันสนุก สำหรับเรื่องอื่นมีเรื่องอะไรน่าสนใจไหม เออแล้วก็มีมังงะที่เรารู้สึกว่าเราไม่รู้จักอะแต่ว่าใครรู้จักก็มาคอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันเรื่องอะไรอะ เรื่องเรื่องเนี้ยเรื่องเนี้ยคือใครมีข้อมูลเรื่องเนี้ยหรือว่าเป็นยังไงก็ ฝากคอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันเดี๋ยวเรามาอ่านนะไม่รู้ว่ามี แอล ซี ในไทยหรือเปล่าแต่รู้สึกว่าเรื่องนี้เราเห็นในจำเอ้ยเราเห็นในมังงะพัดอะแต่ว่าเราไม่เคยอ่านเลย ก็ลองให้มันมี แอล ซี ก่อนแล้วกันแต่เห็นลายเส้นแล้ว อยากลองอ่านดู ตัวละครเอกมันน่ารักดีแล้วก็มีเรื่องอะไรอีกนะ แล้วก็ น่าจะเป็น อายาชิมอนนะครับ อายาชิมอนนี่ไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงสนุกหรือเปล่าแต่ว่า อาจจะต้องลองดูอะเพราะว่าผมชอบผลงานของอาจารย์ก็ผลงานก่อนของอาจารย์มากก็คือเอ่อสุขาวดีอเวจีนี่คือแบบ มันคือ god tier สำหรับผมเลยผมชอบมังงะไอสุขาวดีมากๆมันสนุกเราเป็นคนหนึ่งที่ชอบสุขาวดีมากๆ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 นะก็อยากจะเก็บ เอ่อผลงานใหม่ของอาจารย์เรื่องอายาชิมอนเหมือนกันก็โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันครับก็เออว่ะเราทำกันมาหลายสองสามคลิปละเรายังไม่รู้จักกันเลยคือผมชื่อเคนะครับก็ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่เข้ามาคอมเมนต์ในใต้คลิปก็มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันเดี๋ยวผมจะไปพยายามที่จะตอบให้ได้ทุกคลิปแล้วก็ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับก็ขอบคุณที่เข้ามาพูดคุยกันแล้วกันนะครับสำหรับคอมเมนต์ทุกๆคลิปเลยก็ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ บ๊ายบายครับ